สวัสดีครับ พบกับผมโก้ ford นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเป็นตัว Nextgen Wildtrak นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เสนอราคาที่ 149,000 บาทนะครับเป็นตัว Wildtrak 2.0 นะครับเทอร์โบเดียวนะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดครับ ซึ่งคันนี้ลูกค้า เพิ่มออปชั่น ที่ 50,000 บาทนะครับ จะเป็นพวกกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็มี lane keeper เข้ามา รายละเอียดตัว เพิ่มเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะขอนำเสนอคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ เป็นตัว Wildtrak รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 6 สีนะครับ สีดำเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็มีอีก 3 สีที่เพิ่ม 10,000 บาท จะเป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีขาวมุกนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาชมกันดีกว่าว่า Ford NextGen ตัวใหม่ ปรับอะไรบ้างจากเก่าครับ ครับผมเริ่มที่กระจังหน้านะครับ แบบฉบับของ F150 นะครับ ตอนนี้มาในรูปแบบของเดิมๆจากศูนย์เลยครับ จากโรงงานเลย เป็นสีกราไฟต์นะครับ โลโก้ Ford ใหญ่มากครับ ครับผม แล้วก็มาที่ไฟหน้าจะเป็น LED นะครับ ตัวนี้มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติครับผม แล้วก็มีไฟตัดหมอกล่าง ตัวข้างล่างจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ซึ่งเดิมจากโรงงานทุกอย่างครับ คันนี้ ระบบ ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ตัว Ford NextGen ตัวใหม่ ครับมาชมด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ตัว Ford อ่ะเขาเพิ่มตัวคิ้วล้อ โรงงานมาให้เลยครับ นี่ ตัวแม็กจะเป็นขอบ 18 นะครับยางกู๊ดเยียร์ครับผม ขับนิ่มนุ่มนิ่มสบายครับ ผมชอบตัวนี้มากเลยครับ ทำให้ดู ดุดันครับโฉบเฉี่ยวครับผม ตัวกระจกมองข้าง Ford เพิ่มเป็นไฟเลี้ยวเข้ามานะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างด้านล่างนี่ครับ แล้วก็มีกล้อง รอบคันติดอยู่ตรงนี้ครับผม มีระบบกัน กระจกข้างด้วยครับ ด้านข้างนะครับ ติดราวหลังคาครับ ใช้งานได้จริงครับโหนได้ครับ สามารถเอาไว้ติดแหลกไว้สำหรับขนของเวลาไปออกทริปอะไรได้ครับผม เดี๋ยวผมพามาชมภายในครับ ภายใน ของ Ford รุ่นนี้ครับ ปุ่มสตาร์ทก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งขวานะครับ พวงมาลัยเป็นแบบใหม่นะครับ แปลกตาเลย มาพร้อมกับจอ 12 นิ้วครับผม เกียร์อย่างที่บอกนะครับรุ่นนี้จะเป็น6 speed นะครับถ้า10 speed จะเป็นขยับรุ่นขึ้นไปครับผม แต่คันนี้ลูกค้าเหมือนอยากได้ แบบว่าไม่ได้เครื่องแรงมาก แต่ว่าอยากได้เป็นออปชันเสริมเข้ามาครับ เบาะ จะเป็น ด้ายสีส้มนะครับตามแบบฉบับนะครับ ของ Wildtrak ตอนนี้ที่เปิดประตูจะมาอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อความสะดวกสบายครับ สะดวกสบายขึ้น เดี๋ยวมาชม ด้านหลังครับ จะเห็นได้ว่าประตูครับ เบากว่าเก่านะครับ ก็คือซับแรงกระแทกมากกว่าเดิมนะครับตัวสำหรับตัว Nextgen ครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังที่นั่งคนขับนะครับตัวนี้เพิ่มแอร์หลังมาแล้วนะครับผม ชาร์จไฟได้ครับ กว้างขึ้นกว่าเดิม นิดนึงครับกว้างขึ้นกว่าเดิม ครับผม เนี่ย ปกติแล้วตัวประตูของ Ford จะเสียงดังมากแต่ว่ารุ่นนี้ถือว่าทำมาได้ดีเลย ต่อมาครับเป็น roll bar ครับ roll bar ตัวนี้ จะ เปลี่ยนใหม่ครับ จะดูสปอร์ตมากขึ้นครับ แต่ว่าจะคล้ายๆเดิมแต่ว่าอาจจะมีการ เล่น ลวดลายเข้ามาครับ แต่ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะ ตรงนี้จะเป็นสีกลับไฟครับเพื่อตัดกันครับ มาชมด้านหลังครับ ด้านหลัง ไฟ จะเป็น LED ครับไฟหลังสวยมากก็คือ ไม่ต้องแต่งอะไรละ ford ตัวนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเลยอาจจะมีบ้างนิดหน่อยตามความชอบครับอาจจะไปยกสูงเปลี่ยนแม็กแต่ว่าผมว่าโดยรวมว่าโอเคแล้วครับ กระบะท้าย ทำให้มี ความเว้าความนูน เพิ่มเข้ามาครับดูให้มันดูบึกบึนครับ อ๋อถ้ามองจริงๆอะมองแบบว่าเหมือนคล้ายๆแบบว่าติดตัว wide body เข้ามาเลยนะ ดูเหมือนมีครอบกระบะหลังเข้ามาครับ ตัวกระบะท้ายมี นี่ เบามากครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับสบายสบายเลย ตัวกันชนหลังก็ตรงนี้ก็เป็นสี กาไฟนะครับ ลองชมรอบคันครับ สำหรับรายละเอียดรุ่นของ Wildtrak จะมีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้มีเป็นรุ่นที่ว่า6 speed แต่ว่าเพิ่มออปชันเข้ามา 50,000 ส่วนรายละเอียดเนี้ย ต้องเข้ามาคุยกันอีกที หรืออยากจะได้เป็นWildtrak 10 speed ก็ลองเข้ามาคุยได้ หรือจะเป็นXLT ตัว Nextgen หรือจะเป็น XL Plus หรือจะเป็นตัวสปอร์ตที่ว่าอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง XLT กับ Wildtrak นะครับ ครับผมสำหรับท่านใดสนใจตัวรถ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่า หรือเป็น Ford Next Gen หรือเป็น Ford Everest สามารถทักมาหาผมได้นะครับ หรือโทร 092-269-0723 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ อยากได้ซื้อสดซื้อไฟแนนซ์ ติดปัญหาตรงไหนแจ้งได้ครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆ สำหรับตัว Ford มา ขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ